ยินดีต้อนรับสู่ WA Auto Review วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับโลกของรถมอเตอร์ไซค์สายแอดเวนเจอร์ดวลสปอร์ตกับ Kawasaki KLX สองร้อยสามสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า ในสีเหลืองที่โดดเด่นคันนี้ถูกออกแบบมาให้สนุกใช้งานได้หลากหลาย และขี่ได้อย่างมั่นใจไม่ว่าจะบนถนนในเมืองหรือเส้นทางออฟโรดที่ท้าทาย ตลอดเนื้อหานี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกทุกรายละเอียด ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์สมรรถนะความสะดวกสบาย และความคุ้มค่าเพื่อให้คุณเข้าใจอย่างแท้จริงว่าทำไม KLX สองร้อยสามสิบ ถึงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าตื่นเต้นในปี สองพันยี่สิบห้า สิ่งแรกที่ดึงดูดสายตาคือรูปลักษณ์ภายนอก สีเหลืองสดทำให้ KLX สองร้อยสามสิบ มีบุคลิกที่พลังและโดดเด่นไม่ว่าบนถนนหรือเส้นทางธรรมชาติ ดีไซน์เพรียวบางทว่ามีจุดประสงค์ชัดเจนตัวถังแคบทำให้ควบคุมคล่องตัวโครงสร้างสะท้อน ดี เอ็น เอ ของคาวาซากิสายดวลสปอร์ตชิ้นส่วนอย่างบังโคลนหน้าไฟหน้ากระทัดรัดและเบาะนั่งเรียวยาวแสดงให้เห็นว่ารถคันนี้ถูกสร้างมาเพื่อรับมือทั้งออฟโรดและการขี่ในชีวิตประจำวัน น้ำหนักเบาขี่ง่ายเหมาะทั้งกับผู้เริ่มต้นและนักบิดที่มีประสบการณ์ซึ่งกำลังมองหารถที่สนุกและไว้ใจได้ เมื่อมองใกล้ขึ้นรายละเอียดก็น่าสนใจไม่น้อยท่านั่งถูกออกแบบมาให้ขี่สบายในระยะทางไกล แฮนด์บาร์กว้างควบคุมง่ายความสูงเบาะสมดุลระหว่างการให้ระยะยกสูงสำหรับออฟโรดและความง่ายในการแตะพื้นคาวาซากิตั้งใจสร้าง KLX สองร้อยสามสิบ ให้ใช้งานได้หลากหลายไม่ว่าจะในเมืองหรือออกเดินทางวันหยุดสุดสัปดาห์ หัวใจสำคัญอยู่ที่เครื่องยนต์ สองร้อยสามสิบสาม ซีซี สูบเดี่ยวระบายความร้อนด้วยอากาศให้กำลังนุ่มนวลต่อเนื่องไม่ได้เน้นความเร็วจัดจ้านแต่เน้นพลังที่ใช้ได้จริงรองรับเส้นทางที่หลากหลายได้มั่นใจ คันเร่งตอบสนองดีและเป็นมิตรเหมาะทั้งผู้เริ่มต้นและการปีนทางชันหรือเส้นทางดิน เครื่องยนต์หัวฉีดช่วยให้สตาร์ทง่าย ขี่ได้ลื่นไหลทั้งเช้าอากาศเย็นหรือเส้นทางภูเขาสูง ระบบเกียร์ หก สปีดเพิ่มความยืดหยุ่นทั้งถนนหลักและเส้นทางฝุ่น คุณสามารถขี่ด้วยความเร็วบนถนนได้สบาย และยังมีอัตราทดที่เหมาะกับการควบคุมออฟโรด คลัตช์เบากดง่ายลดความล้าสำหรับผู้ที่ต้องขี่ในเมืองหรือระยะทางไกล KLX สองร้อยสามสิบ จึงเป็นรถที่เชื่อถือได้และขี่ง่ายอย่างแท้จริง ระบบกันสะเทือนคือจุดแข็งสำคัญช่วงยาวทั้งหน้าและหลังช่วยซับแรงกระแทกได้ดี โช้คหน้าเทเลสโคปิกและโช้คหลัง Uni-Trac ออกแบบมาเพื่อรับมือเส้นทางขรุขระ ระยะยกสูงเพียงพอไม่ต้องกังวลว่าท้องรถจะชนสิ่งกีดขวาง ทำให้ KLX สองร้อยสามสิบ เป็นหนึ่งในตัวเลือกยอดนิยมสำหรับสายแอดเวนเจอร์ที่แท้จริง ระบบเบรกดิสทั้งหน้าและหลังเสริมด้วย เอ บี เอส ในบางรุ่นช่วยเพิ่มความมั่นใจบนถนนลื่นหรือต้องเบรกกระทันหัน การควบคุมแม่นยำไม่ว่าบนถนนในเมืองหรือทางลาดชัน ล้อซี่ลวดคู่หน้า ยี่สิบเอ็ด นิ้วหลัง สิบแปด นิ้วให้การยึดเกาะและเสถียรภาพดีบนสภาพทางที่หลากหลาย ซึ่งถือเป็นมาตรฐานของรถออฟโรดแท้ ในด้านความสบายคาวาซากิทำได้สมดุลเบาะเพรียวสำหรับการเคลื่อนไหวออฟโรด แต่ยังนั่งสบายในระยะไกลถ้านั่งตรงลดอาการเมื่อยหลังและข้อมือ เหมาะกับการใช้งานในเมืองถังน้ำมันมีความจุพอเหมาะขี่ได้ระยะไกลโดยไม่ต้องเติมบ่อย ทั้งยังประหยัดเชื้อเพลิงอีกด้วย ราคาจำหน่ายในประเทศไทยถือว่าน่าดึงดูด เป็นตัวเลือกคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ สำหรับมือใหม่นี่คือทางเข้าสู่โลกของสายแอดเวนเจอร์ที่ไม่ซับซ้อนหรือแพงเกินไป สำหรับนักบิดที่มีประสบการณ์ KLX สองร้อยสามสิบ คือรถคันที่ สอง ที่เหมาะสำหรับการลุยเส้นทางหรือใช้งานในเมือง อีกหนึ่งจุดเด่นคือความทนทานคาวาซากิขึ้นชื่อเรื่องเครื่องยนต์ที่อึด ดูแลรักษาง่าย KLX สองร้อยสามสิบ ใช้เครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยอากาศ จึงไม่ซับซ้อนเหมาะกับผู้ที่ต้องการการดูแลที่ไม่ยุ่งยาก ไม่ว่าคุณจะใช้เพื่อการเดินทางทุกวันหรือทริปสุดสัปดาห์ รถคันนี้ก็พร้อมตอบโจทย์ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มีการปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นทั้งกราฟิกใหม่และสีเหลืองสดที่สะดุดตา ปรับจูนเล็กน้อยทั้งการควบคุมและเครื่องยนต์เพื่อการขี่ที่ราบรื่นขึ้นคาวาซากิแสดงให้เห็นว่าพวกเขาใส่ใจฟังเสียงผู้ใช้เสมอ บนถนน KLX สองร้อยสามสิบ ให้ความคล่องตัวและมั่นใจน้ำหนักเบาทำให้เลี้ยวง่ายและทรงตัวได้แม้ใช้ความเร็วสูง นอกถนนรถคันนี้เปลี่ยนเป็นเพื่อนคู่ใจที่สนุก ระบบการสะเทือนซับแรงได้ดีเครื่องยนต์มีแรงบิดพอให้ผ่านเส้นทางท้าทายได้อย่างมั่นใจ สำหรับผู้เริ่มต้นนี่คือรถที่ให้อิสระและความมั่นใจที่สุด ขี่ง่ายให้อภัยกับความผิดพลาดสำหรับผู้มีประสบการณ์ KLX สองร้อยสามสิบ มอบความสนุกและความคุ้มค่าเป็นสะพานเชื่อมระหว่างถนนและเส้นทางออฟโรดอย่างแท้จริง สรุปแล้ว Kawasaki KLX สองร้อยสามสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า สีเหลือง ไม่ได้เป็นแค่รถมอเตอร์ไซค์แต่คือคำเชิญชวนให้ออกผจญภัยด้วยดีไซน์ที่สะดุดตาเครื่องยนต์ที่ไว้ใจได้ระบบการสะเทือนที่พร้อมลุยและท่านั่งที่สบายทำให้มันคือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดในปีนี้ บวกกับราคาที่เข้าถึงง่ายและชื่อเสียงเรื่องความทนทานของ Kawasaki KLX สองร้อยสามสิบ จึงเป็นรถที่ไม่ควรมองข้าม ถ้าคุณกำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์ที่ขี่ง่าย ทนทานและสนุก KLX สองร้อยสามสิบ คือคำตอบที่คุณควรพิจารณา มันพิสูจน์แล้วว่าการผจญภัยไม่จำเป็นต้องซับซ้อนหรือแพงเกินไป แค่มีรถที่ใช่คุณก็ไปได้ทุกที่ นี่คือการรีวิวแบบเต็มของ Kawasaki KLX สองร้อยสามสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า สีเหลืองด้วย WA Auto Review แล้วพบกันใหม่ในรีวิวต่อไปกับรถรุ่นล่าสุดที่จะกำหนดอนาคตขององค์การขี่